ฮักน้องคือเก่าว่าซั่นดู ว่าหันอ้ายเป็นห่วงเจ้าเด้อมี YouTube
ถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการเพลงลูกทุ่งหมอลำ หลังเพจ Facebook พรศักดิ์ส่องแสง ได้โพสต์ว่าเจ้าของฉายาแขนซ้ายลายมังกร ได้เสียชีวิตลงด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลัน เมื่อเวลา 20:40 น.ด้วยอายุ 60 ปี วันที่ 15 ตุลาคมที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพู สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับแฟนเพลง และบรรดาผู้ที่เคยร่วมงานกับนักร้องลูกทุ่งหมอลำระดับตำนานท่านนี้สำหรับพรศักดิ์ส่องแสงหรือชื่อจริงคือนายบุญเสาประจันตเสนเกิดเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2503 นักร้องเพลงลูกทุ่งและหมอลำที่มีชื่อเสียงอีกคนหนึ่งของประเทศไทย และยังเป็นเจ้าของฉายาไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร และเรียกว่าเป็นนักร้องเพลงหมอลำคนแรกๆที่ออกตระเวนแสดงคอนเสิร์ตในต่างประเทศอีกด้วยค่ะพรศักดิ์ส่องแสงเกิดที่บ้านโนนสมบูรณ์อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเป็นบุตรคนที่2ในจำนวน6คนของนายเฮาและนางแว่นประจันตเสนโดยมีภูมิลำเนาที่บ้านหนองย่าลังกาตำบลปะโคอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีโดยในวัยเด็กจบการศึกษาชั้นป.4 ช่วยพ่อแม่ทำนาที่บ้านหนองย่าลังกาตำบลปะโคอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีและเข้ารับราชการทหารจากนั้นตั้งวงดนตรีชื่อแชมป์อีสานบันทึกเทปชุดแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2524 ในชื่อชุดเสือสำนึกบาปที่มาของชื่อพรศักดิ์ส่องแสงถูกตั้งโดยครูเพลงรักวัฒนยาหรือครูคำหอมพ่อหางน้อยผู้สนับสนุนให้ตั้งวงดนตรีพรศักดิ์ส่องแสงมีผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องประมาณ 40 ชุดและช่วงที่เรียกว่าโด่งดังสุดๆนั้นคือช่วงประมาณปีพุทธศักราช 2529 ถึง 2530 จากเพลงเต้ยสาวจันทร์ก้างโกบที่ได้ออกตระเวนแสดงทั่วประเทศและยิ่งไปกว่านั้นยังได้ออกไปแสดงถึงในต่างประเทศอีกด้วยค่ะเคยมีการจัดคอนเสิร์ตประชันกันระหว่างพรศักดิ์ส่องแสงกับเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตด้วยดนตรี2แนวต่างสไตล์มาแล้วโดยในตอนนั้นใช้คอนเสิร์ตชื่อว่าคอนเสิร์ต2คน2คมโดยทำการแสดงไปเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2530 ที่สนามกีฬาเวโรโดมหัวหมากอีกด้วยค่ะ